อัปเดต patch ใหม่ของ PoE สอง ที่บอกเลยว่าไม่เล่นไม่ได้แล้ว ซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาสรุปสั้นๆ แบบไม่ลงลึกให้เข้าใจได้ง่าย ว่ามันมีอะไรมาใหม่และมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง มาเริ่มที่ไฮไลท์หลักของ patch นี้เลย ก็คือคลาสใหม่ Druid ที่มีสไตล์การเล่นแบบไฮบริดซึ่งในร่างมนุษย์ก็จะสามารถใช้พลังเวทจากธรรมชาติ อย่างเช่นเสกภูเขาไฟขึ้นมา พร้อมกับกลายร่างเป็นสัตว์และใช้การโจมตีแบบระยะใกล้ ซึ่งมันก็เป็น gameplay แบบใหม่ที่เข้ามา นอกจากนี้ Druid ก็มี Ascendancy ให้เลือกเล่นถึง สอง คลาส ไม่ว่าจะเป็น Shaman ที่สามารถ stack Rage เพิ่ม damage ให้กับสกิลที่ใช้ หรือหมอดู Oracle ที่จะมี Essence อาชีพอย่าง The Unseen Path หากคุณอัพ Essence นี้มันจะทำให้คุณมี node passive ใหม่เพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งร้อยสามสิบ node และสามารถเรียนรู้สกิลลับที่ไม่สามารถใช้มันได้ ถ้าคุณไม่ได้มาเส้นทางนี้ อย่างเช่นสกิลที่มีโอกาสกันแตก และใน patch นี้ก็ยังมีสกิลใหม่ๆที่ทำให้เหมาะสมกับการมาของ Druid ซึ่งจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากการแปลงร่างเป็นสรรพสัตว์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหมีคลั่งที่มีสกิลการทำลายศัตรูเป็นวงกว้างหมาป่าเดียวดายที่มีความว่องไวในการโจมตีและฝูงหมาที่คอยช่วยเหลือ มังกรไวเวิร์นที่สามารถโจมตีได้ทั้งระยะใกล้และไกล และเน้นไปที่ธาตุไฟฟ้า แต่ดันพ่นไฟกับน้ำมันได้อีก คือการที่จะแปลงร่างเป็นสัตว์ได้ คุณจะต้องมีไอเทมสวมใส่แบบเฉพาะ เท่ากับว่าไม่ว่าคุณจะเล่นคลาสอะไรก็ตาม คุณก็จะสามารถแปลงร่างได้นั่นเอง และใน patch ศูนย์จุดสี่ นี้ก็ยังมีคอนเทนต์หลักที่มาใหม่ประจำ patch นั่นก็คือ The Lost Temple ซึ่งจะให้อารมณ์เป็นเหมือนคอนเทนต์ End Game ที่จะเป็น dungeon ให้ผู้เล่นอย่างเราสามารถ customize เส้นทางไปสู่ห้องสุดท้ายของ dungeon ได้ด้วยตัวเองทำให้สามารถวางแผนกำหนดเส้นทางไปรับของรางวัลได้ และมากไปกว่านั้นคือ มันมีแท่นประหลาดที่คุณสามารถอัปเกรดไอเทม Corrupted ของคุณได้ด้วย แต่มีข้อแม้คือ คุณมีโอกาสเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะอัปเกรดไอเทมไม่สำเร็จ และถ้าหากคุณดวงซวยอัปเกรดไม่ติด เท่ากับว่าไอเทมชิ้นนั้นจะหายไปทันที แต่ถ้าคุณไม่อยากเสี่ยงดวงก็ไม่เป็นไร มันยังมีลูกเล่นอื่นให้คุณได้ทำการอัปเกรดอีกด้วย นั่นก็คือแขนขาของตัวละคร ซึ่งโต๊ะตัวนี้มันจะให้คุณเลือกอัปเกรดแขนและขา และมันจะสามารถเพิ่มค่า status เพิ่มเติมให้โหดกว่าเดิมได้ แต่ถ้าหากคุณแตกขึ้นมา แขนและขาของคุณจะกลับไปเป็นเหมือนเดิม และเสียค่า status นั้นไปทันที แต่คุณก็สามารถกลับไปที่โต๊ะเพื่อทำการอัปเกรดอีกรอบได้ ถือว่าเป็นคอนเทนต์ใหม่ที่น่าสนใจและน่าติดตามเลยทีเดียว และคอนเทนต์ของ patch ก่อน ศูนย์จุดสาม ซึ่ง The Abyss จะถูกนำมาเป็นคอนเทนต์ถาวรของในช่วง End Game โดยจะถูกยัดเข้าไปใน patch ศูนย์จุดสี่ นี้เลย ซึ่งหมายความว่าคุณจะไม่เจอคอนเทนต์นี้ได้ในทุกๆ map อีกต่อไป แต่ว่าเรายังสามารถจุยส์คอนเทนต์นี้ได้อยู่เหมือนเดิม หากต้องการฟาร์ม Abyss เป็นหลัก ในส่วนอัปเดตที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือใน patch ศูนย์จุดสี่ นี้จะมีการปรับ performance ครั้งใหญ่ของตัวเกม PoE สอง ให้ smooth และลื่นไหลมากยิ่งขึ้น ซึ่งใครที่มีปัญหาเรื่อง ซี พี ยู ทำงานหนักและ frame rate ตก เตรียมตัวดีใจกันล่วงหน้าได้เลย นอกเหนือจากอัปเดตต่างๆที่ส่งผลต่อ gameplay แล้ว มันยังมี Support Pack ที่น่าสนใจสำหรับสายแฟชั่น ไม่ว่าจะเป็นชุดในธีมต่างๆ ประตูวาร์ปใหม่ หรือเอฟเฟกต์ตอน Level Up และยังมีอีกมากมายให้คุณได้เลือกช้อปปิ้ง โดยอัปเดตนี้จะมาในช่วงเวลาตีสองของวันที่ สิบสอง และใครที่ยังไม่มีตัวเกม สามารถไปลองเล่นฟรีได้เป็นเวลา สาม วัน ตั้งแต่วันที่ สิบสองถึงสิบสี่ ธันวาคมนี้ หากใครลองเล่นแล้วติดใจแล้วก็สามารถซื้อตัวเกมเต็มแล้วไปลุยต่อกันได้เลย ซึ่งนี่ก็เป็นการสรุปสั้นๆของ patch PoE สอง แบบไม่เจาะลึก และมันก็เป็นการทำคลิปยาวครั้งแรกของทางช่อง คือถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ และผมก็มี plan ที่จะทำรีวิวเกมอื่นๆในอนาคตอันใกล้นี้ด้วย ส่วนใครที่อยากให้ผมรีวิวอะไร ลองคอมเมนต์กันมาได้เลย